สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาแก้อาการรถล้อฝืดนะครับผม จะสังเกตได้ว่าผมหมุนแล้วโคตรฝืดเลยนะครับผม ก็แก้อาการด้วยการถอดออกมานะครับผม โดยการใช้เบอร์ 12 นะครับ ขันนะครับ เป็นน็อตยึด 2 ตัวนะครับ เป็นเบอร์ 12 มันก็จะติดๆขัดๆนิดนึงนะครับผม ก็ทำการเขย่าเขย่าออกนะครับผม ซ้ายขวา แล้วก็อย่าลืมเช็คจานดิสด้วยนะครับ ว่ามันเป็นร่องหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเป็นร่องลึกเป็นนูนนะครับ มันก็จะทำให้ล้อฝืดได้นะครับ แล้วก็มีเสียงนะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็ได้ตัดไปนะ เพราะว่ามันบังนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการถอดออกหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแต่ปั๊มนะครับผมก็ทำการล้างนะครับ เอาน้ำมันเบนซินล้างนะครับผม ก็จะได้ออกไวนะครับผม ตัวที่เราถอดออกมาจากปั๊มเบรกนะครับ ก็นำมาล้างออกให้หมดนะครับผม พวกเศษดินเศษอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก้ามปูนะครับ ผมจะเรียกเป็นก้ามปูแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ล้างล้างก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวล็อกเบรกแล้วก็ตัวยึดเบรกนะครับผม อย่าให้มีเม็ดดินนะครับ หรืออะไรก็ตามนะที่เป็นของแข็งนะครับ ก็ทำความสะอาดปั๊มด้วยนะครับ ถ้าไม่ทำความสะอาดนะครับ มันจะทำให้ปั๊มเราทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับผม ก็จะฝืดๆขัดๆนะครับ และในขั้นตอนนี้นะครับผมก็ทำการประกอบปั๊มเบรกอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ก่อนที่จะใส่ล้อนะครับ ให้ทุกคนนะครับนำแกนมาแล้วก็นำน้ำยาเจลบีนะครับ มาทาหรือว่าเป็นน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ มาหล่อลื่นตรงแกนนะครับผม เพื่อจะไม่ให้มันขึ้นขี้สนิมนะครับ หลังจากที่มันขึ้นขี้สนิมแล้วเราก็จะถอดยากนะครับ แล้วก็ทำการเคาะนะครับ มันจะยุ่งยากกว่านี้นะครับ ผมแนะนำให้ทาน้ำยาเจลบีหรือว่าน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับผม หลังจากที่ทาเจลบีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการประกอบกันเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ โดยจะมีบูชนะครับ ฝั่งดิสนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกระปุกใหม่นะครับ ก็ดูกันดีๆนะครับ ฝั่งกระปุกใหม่มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับผม หลังจากที่ผมขันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาหมุนกันเลยนะครับว่ามันลื่นหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ได้กำเบรกนะครับ มันก็จะลื่นนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่เรากำเบรกเสร็จแล้ว แล้วก็หมุนล้อนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็มันล้อมันก็จะติดพื้นนิดนึงนะครับ ก็ต้องหาอะไรมารองนะครับ หมุนแล้วก็เหยียบเบรก ไอ้กำเบรกนะครับ หมุนแล้วก็กำเบรกนะครับ ก็ลื่นกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับผม แต่ถ้าอยากให้มันลื่นกว่านี้ก็ขี่ไปสักพักนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม